โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีด้วยนะครับผมผมแอดออมจากช่อง PokDangPE นะครับผมก็วันนี้เราก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องอ่าสมัคร ไม่ใช่สมัครดิ คือสอนเรื่องเติมเงินในเซิร์ฟนะครับผมก็จะเป็นระบบเติมเงินอัตโนมัตินะครับผมก็ให้คุณเข้ามาในเว็บนี้เลย shop dot pokdang pe dot com หรือว่าจะกดตามลิงก์ description ที่ผมให้ทางใต้คลิปได้นะครับผม แล้วก็กดสมัครสมาชิกไปนะครับผม อ่า ก็สำหรับ username นี่ให้ใส่เป็นชื่อในเกมนะครับผม แบบสมมุติเป็นชื่อ เอ่อ ยังไงเดีย ชื่อว่า A B C D E F G อะไรเงี้ย password ก็ A B C D E F G password นี่ก็จะเป็น password password สำหรับเข้าเว็บนะครับผม ไม่จำเป็นต้องเป็นรหัสเดียวกับ password เข้าในเกมก็ได้นะครับผม ส่วนอีเมลนี่ก็จะเอาเป็นอีเมลอะไรไปก็ได้นะครับผม เอ่อ โอเค สมสมมติอย่างนี้นะครับผมก็กดสมัครไปเลยกดปุ่มสีเขียวนะครับผมกดปุ่มสมัครสมาชิกส่วนของผมก็ สมัครไอ้นี่ เดี๋ยวก่อนนะ ของผมก็สมัครไว้แล้ว e e e ดิ มันต้องสี่ e โอเค แล้วก็ password ก็จะเป็น password ที่คุณตั้งไว้เมื่อกี้นี้นะครับผม โอเค Action Login ก็เขาก็จะบอกว่าเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว เมื่อคุณเข้าสู่ระบบปุ๊บ คุณก็เข้ามาสู่หน้าเว็บนี้นะครับผม อ่า เอ่อ เดี๋ยวนะ ก็คือสำหรับชื่อนี้ผมลองกรอกโค้ดไปแล้วนะครับ ก็มันก็จะเข้าตังเป็นอย่างนี้ นี่ โอเค ไอเกมมันมียี่สิบบาทได้ไงวะ <laughs> ก็โอเคครับผมก็ อ่ะ ก็เราจะมาดูกันละกันนะครับผม เติมเงิน กดเข้าไปที่เติมเงินนะครับผมสำหรับที่เติมเงินนะครับผมก็ช่องแรกให้ใส่เป็น True Money ส่วนช่องที่สองให้ใส่เป็นชื่อในเกมนะครับผมแล้วก็กดดำเนินการ แล้วมันก็จะขึ้นว่ากำลังดำเนินการอะไรประมาณนี้นะครับผมต่อไปที่ร้านค้าเลยสำหรับที่ร้านค้านี่ก็จะมีเอ่อเป็น วี ไอ Mini วี พี วี ไอ พี วี พี บวก เอส วี พี เอส วี พี บวก แล้วก็เทพทูนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นของ Survival ถ้าเกิดอ่ะอยากอ้าวพี่นะถ้าเกิดผมอยากเติมเซิร์ฟ Skyblock อ่ะ ก็นี่เลยกดไปที่ Sky นี่แล้วมันก็สลับสับเปลี่ยน Skyblock มันก็จะมีแต่ วี ไอ พี หนึ่งร้อยห้าสิบ อย่างเดียวนะครับผม ก็ไปที่ต่อไปเลย โอนเงิน เรื่องโอนเงินนี่สำหรับค่าไข่แบบว่าเพื่อนไม่มีบัตรทรูเงี้ยเออ แล้วเราอยากเติมให้เพื่อนเออ ก็เอาชื่อชื่อเนี่ยคือเป็นชื่อชื่อ username ของเพื่อนนะที่สมัครในเว็บ แล้วก็จำนวนเงินคือจำนวนที่เราจะโอนให้เพื่อนนั่นแหละนะครับผม ต่อไปติดต่อนี่ผมยังไม่ได้ทำนะ แล้วก็ item code ครับผม อันสุดท้ายเนี่ย item code เราก็จะเป็นอย่างนี้ ก็เหมือนกับว่าเราก็ใส่โค้ดที่แจกไปครับ เดี๋ยวผมจะแจกให้น่าจะเย็นนี้หรือไม่ก็พรุ่งนี้น่าจะนะ โอเค ก็นี่แหละ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองกดซื้อยศให้ดูเลยเนี่ย ผมมีพอยอยู่ห้าสิบนะ ผมจะลองซื้อยศที่ เอ้ยอันนี้มันเติมเงิน เดี๋ยวผมจะลองไปซื้อยศนะครับผม ร้านค้า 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 โอเค เราก็กดซื้อยศที่นี่เลย นี่ มีแต่ผมมี point พอ ผมก็กด buy เลย แล้วมันก็จะขึ้น อ่ะ อ๋อ ขึ้นว่าสำเร็จนะครับผม โอเค แล้วก็หน้าเว็บเลย ออกจากหน้าเว็บเข้าสู่เกม เกม เออ โอ เค ดูดีดูดีดีดูดีดูดูดีดูดีรอแป๊บหนึ่ง เกมผมยิ่งเขาช้าๆอยู่ป๊าดโถ ให้ว่องให้ไวหน่อย เฮ้ย เออโอเค ศูนย์หนึ่งห้าจุดที่ผมบอกไป ฮัลโหลทำไมมันต่อหางวะเนี่ย โอเค เราก็ตั้งชื่อตามที่ว่าเราตั้งใน username เลย นะครับผม ผมตั้งไว้อ๋อโอเค R E E เลยไม่รู้จะ E ทำไมเยอะแยะ แล้วทำไมคีย์บอร์ดไม่โหลด โอเค โอเค E ละก็ ตัวเล็กตัวใหญ่ไม่มีผล <laughs> แล้วก็กดไปที่ P เอ่อโค้ดเข้าเซิร์ฟไปเลยนะครับผม แล้วคุณก็จะเห็นว่า เดี๋ยวนะ โอเค เห็นไหมครับ พวกก็จะเขียนแล้วว่าเป็นยศมินิ วี ไอ พี นะครับผม ผมไม่ได้ไม่ให้เลยนะครับ เนี่ยตอนนี้ผมเป็นยศมินิ วี ไอ พี และจากการเติมยศนะครับผม โอเค ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมจะกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมจะกด subscribe กันด้วยนะครับผม อ่า เดี๋ยวรอเย็นนี้ไม่ก็พรุ่งนี้แหละ เดี๋ยวผมแจกโค้ดแน่นอน เก้าสิบ เก้าสิบ เก้าสิบบาทไอ้พอยต์นะครับผม สามโค้ดก็ขอกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ